ใช่ไหม
อะไรปะเนี่ย
สังเกตไหม
เฮ้ย เจ้าหญิงเจ้าหญิง
เฮ้ยนั่นมันเจ้าหญิงอะไรน่ะน้องอุ้มมี่เจ้าหญิงคนสวยเหรอ
เจ้าหญิงสวยมากป้าสิ
อ้าทำไมหน้าตาหน้าตาเป็นแบบเนี้ย
ยำแย่ ยำแย่ เฮ้ย
รอฉันด้วยสิ
ไปสู้ๆ
มาแล้วมาแล้วโอ้โหฉันได้ไม่มีทางไม่มีทางฉันนี่แหละคือเจ้าหญิงตัวจริง
แกต้องใช้วิธีของฉัน
ไม่ใช่ไม่ใช่แกไม่ใช่เจ้าหญิงตัวจริงสักหน่อย
นี่สิ่งตัวจริงอาจจะอยู่ในเมืองอื่นก็ได้
เจ้าหญิงตัวจริงอยู่ที่ไหน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบพวกเรากันอีกแล้วนะคะพี่นุ่นค่ะ
น้องอุ้มค่ะ
คลิปวิดีโอในวันนี้นะคะเราอยู่ใน map Obby กันอีกเช่นเคยค่ะน้องๆแต่ว่าเป็น
ใช่
map Obby ที่อะไรสักอย่างนะ
เป็นแบบ obby บาร์บี้สุดสวย นะ
จริงเหรอ
จริงบาร์บี้คนนี้สวยมาก
งั้นเราก็กดเล่นไปเลยแต่ว่าตอนนี้มันยังไม่มีอะไรให้เราเลือกนะคะนอกจาก Easy อย่างเดียวนะดูดิอุ้ยน้องแฟนคลับคนนี้มาเล่นกับเราบ่อยนะอันนี้คืออะไรเรากำลังจะไปตามเจ้าหญิงเหรอตามล่าหาเจ้าหญิงคนนั้นเหรอ
ใช่หญิงคนนั้นอาจจะสวยมากก็ได้นะรู้จะขอเขาแต่งงานสักหน่อย
ไปด้วยอ่ะ
โอ้
อุ้ยระวังกับดักด้วยนะอุ้มมี่นะฝั่งนั้นน่ะมีกับดัก
แต่
ตอนแรกอ่ะพี่มองไม่เห็นนะอุ้มมี่ถ้าเราทำอย่างนี้ใช่ไหม
มามอง
ถ้าเราทำแบบนี้มันจะมองไม่เห็นลาวา
เราต้อง เราต้องกดไปที่ข้างล่างใช่ป่ะพี่มอง
อ่ามันถึงจะมองเห็นลาวา
อุ้ยอันสุดท้ายชนะแล้วเมื่อกี้
จริงเหรอ
เกือบได้แล้ว
อึ๊บ โอ้โหตอนนี้พี่ทุบอันนี้เข้ามาข้างในตรงนี้แล้ว
อุ้ย
พี่กำลังจะรอน้องๆนะคะรอน้องอุ้มมี่ก่อนแป๊บหนึ่ง
นี่ค่ะ
อ่ารอน้องอุ้มก่อนรอน้องอุ้มก่อนน้องอุ้มสู้ๆน้องอุ้มสู้ตาย
จะผ่านไหมอ่ะอุ้ยจะไปไปอยู่ด้วยนะ
โอเคผ่านมาแล้วเปิดอันนี้เข้ามาดีกว่าค่ะอุ้มมี่ฝั่งนี้ค่ะลูก
อุ้ย นี่คืออะไรอ่ะ
กับดักลูกอย่าไป
อ้าเลื่อนรถ
มันหนีบเด้อมันหนีบเด้อ
โอ้ยดีนะไม่
อุ๊ยแทบจะมองไม่เห็นทางเลยอ่ะ
คืออุ้มเห็นมีแต่มีสีไม้คืออุ้ย
อุ๊ยอุ๊ย
อ้า
ตกเหรอ อ้า อ้าว ฉันมาอยู่ที่ไหนเนี่ย
นี่การผ่านที่มันมาลำบาก
ฟ้าฟ้าฟู
เจอกัน โอ้ยปล่อยผู้ชายอุ้ย
นี่เปิดแล้ว
ไป
เปิดแล้วแล้วก็มาฝั่งนี้กันค่ะไม่มีใครเก็บเหรียญเลยเหรอ
โอ้ ยอุ้ย อุ้ยอยู่ข้างล่างพื้น อุ้ยอยู่ข้างล่างพื้นดิ
เป็นลาวาเหรอ
โอ้ปฏิโท
ลาวานะเนี่ย
ทำไมมันน่า
อ้า
เลยไม่ติด
เออตุยเพราะตัวเองงั้นเลยนะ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 
โอ้ยไม่ได้กากสักหน่อยนะ
จริงเหรอ
จริง
โอ้พี่ตกใจผู้ชายคนนี้ อ้า
ปลูกอันสุดท้ายวันนี้ กันคือจะผ่านได้ ได้ อันนี้หนูทำได้ง่ายมาก
โอ้ พี่จะไปได้ยังไงอะ
ไปได้พี่นี่แค่พวกนี้มีความพยายาม
พยาบาล
พยายามพยายาม บอกว่าพยายามอุ้ยตุย
เราจะพยายามทำ ตามสัญญา ขึ้นบันไดหรอขึ้นบันไดตรงนี้หรอ
ไม่มั่นใจ อุ้ย
อุ้ยขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
เดินตก
น้องอุ้มมี่อยู่ไหนตอนเนี้ย
อยู่ด่านที่หนึ่งเมื่อกี้หนูกำลังเดินไปเส้นชัยแล้วมันตก
ปีนมาแล้วน้องอุ้มมี่มาแล้วน้องอุ้มมี่มาแล้ว
เอาปีนผิด <laughs> ปีนผิดฝั่ง
เออฝั่งนั้นแหละฝั่งนั้นแหละฝั่งนั้นแหละลูกเก่งมากเก่งมาก
อู้
เก่งมากขึ้นมาข้างบนตรงนี้อีก
เอาน้องแฟนคลับคนเมื่อกี้อะไปไหนอะ
พี่ไม่เห็นน้องแล้วอะ
น้องน้องน้องน่าจะอันนี้อยู่เลยนะพวกนี้น้องน่าจะตุยอยู่
เออ
อุ้ยถูก นี่มันนี้
ฝั่งไหนอะ
ฮะ
อุ้มมี่กระโดดอันไหน
อืมด้านนี้ด้านด้านซ้ายกระโดดมาด้านซ้ายตรงด้านซ้าย
ตรงไหนตรงไหน
ทางนี้ แล้วก็อันนี้ เดาเอาล้วนๆว้าโอ้ เปิดมาเดินมาตกเลย แหม ศูนย์มาที่นี่ วันนี้อย่าลืมรหัสนะเข้าใจปะเพราะเมื่อก่อนมาตุยจะมากลับมาด่านเอิมเส้นทางตนอันตรายแสนนานเฮ้ยไม่เห็นหนูปะกระโดดดูเห็นหนูปะ
เห็นเห็น
อุ้ย
พี่รอหนูอยู่เนี่ย
คือหนูงงไม่ได้ช่วยหนูหน่อยได้ป่ะอันนี้มันกระโดดไม่ได้เลยอะสาม
ได้แล้วได้แล้ว
สี่
เก่งมากไป
อุ้ยพวกนี้มีอะไรเยอะพวกนี้ระวัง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  จังหวะตัวอุ้ย วาย
ทำไมเขามารอกับเราด้วยล่ะเนี่ย
เอ้ยเขาเป็น เอฟ ซี เราเปล่าหรือเขา
พี่กลับไปตกที่เดิมจังเลย
ไม่มีทางหรอกโอ้ยนี่มัน
โอ้โหสูงอ่ะมีแต่ด่านสูงสูงอ่ะ
อุ้ยบาร์บี้คนนี้ทำไมเขาสวยเขาน่าจะสวยนะพวกนี้เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยด่านไม่ยากหรอกเพราะผู้หญิงเขาไม่สวยอ่ะ โอ้ย อุ้ย อ้า อ้าก่อนหนู อุ้ยสยองมากแกโอ้
อุ้ยดูสูงมากเลยนะน้องๆฝั่งเนี้ย
กรี๊ดเลยอ่ะทุกคน วายวายตาย
ไว้ตายแล้วครับ
โอ๊ย คือพวกนี้เป็นไม้แทนที่มันจะเลื่อนรถที่ไหมมันตุยเลยนะโดนนิดเดียวพวกนี้
สูงมาก
มันไม่เลือดรถเลยนะเนี่ยพวกนี้รู้ป่ะไอ้ลาวาเนี่ยมันอุ้ย โดนแค่ทำอยู่ถึงตายเลยอ่ะมันดูดเท่าเตงเลย สัส
เขามารอพี่ทำไมวะเนี่ย นี่น้องมี่อยู่ฝั่งไหนแล้วพี่เห็นโอ้โอ้เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นน้องเห็นน้องแล้วเห็นน้องแล้ว
อุ้ย โอ้ย
รอก่อนรอให้มันลงก่อนแล้วน้องค่อยกระโดดมาเอ้ยผ่านแล้วผ่านแล้วเก่งมาก ตรงไอ้นั่นน่ะหนูเดินมาแบบช้าๆนะ
ตึ๊บ ตึ๊บ
อ่าเดินมาแบบช้าๆใจเย็นๆไม่ต้องรีบ เราเป็นคนสวยเราต้องเดินแบบสวยๆ slow motion แบบนางงาม
นางงามก็ไม่เดินกระตุกกระตุกกระตัก
เร็ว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 
นี่วิ่ง
เขาบอกว่า เอฟ ซี นะ น่าจะเป็น เอฟ ซี เรา น้องชื่ออะไรเนี่ย พี่จำพี่จำ
น้องโปก็เปล่าอุ้ยไม่ใช่หรอกมั้ง
ไม่ใช่
น้องโปหนูเข้ามาแล้ว
แล้วพี่จะเดิน slow motion เพื่ออะไรล่ะเนี่ย อันนี้อันอันนี้คือ
ท่อขึ้นท่อ
ท่ออีกแล้วขึ้นท่ออีกแล้วกลายเป็นผีท่อทุกทุกคลิปเลยนะ
โอ้วันนี้
โอ้ตาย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 พี่จะโดนไอ้นั่นหนีบโอ้พี่โดนไอ้นั่นหนีบแล้วเมื่อกี้
มันเจ็บปะเลื่อนรถทำไมหนูไม่เลื่อนรถเลยวะตอนที่โดนอ่ะ
ยูฮูอ้าวเกือบเกือบแล้ว
เกือบเกือบ
เอาเอาเอา ทางมันซับซ้อนมากเลยอ่ะ
ไม่รู้ทางนี้หนูแนะนำมันก่อนมา
แบบแบบแทบแทบจะมองไม่เห็นเลยอ่ะ ใช่ไหม
อะไรปะเนี่ย
สังเกตไหม
เจ้าหญิง
เฮ้ยนั่นมันเจ้าหญิงอะไรน่ะน้องอุ้มมี่เจ้าหญิงคนสวยเหรอ
เจ้าหญิงสวยเหมือนป้าสิ
อ้าทำไมหน้าตาหน้าตาเป็นแบบเนี้ย
ยำแย่ ยำแย่
รอฉันด้วยสิ มาแล้วมาแล้วโอ้โห
วันนี้เราอุตส่าห์เกือบตายมาหาเจ้าหญิงหน้าขี้เหร่ขนาดนี้แต่ตอนนี้เราถูกขังเราไปไหนไม่ได้แล้วอ่ะพวกนี้
จริงเหรอ
เออดิ เจ้าหญิงขังอย่างเงี้ยขัง
อ้าว
เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องไปอยู่ใกล้มันค่อยกระโดดเอาถึงจะได้
เอาตุยแล้ว
คุณนุ่
ไม่ทำไมมันสูงจังประเด็นอะเขาให้มาตรงนี้หรือเปล่า อ้าวตุยเหมือนกัน
พรุ่งนี้เหมือนกัน
ประเด็นคือกระโดดข้ามไม่
เราจะผ่านชาติไหนในด่าน
เออทำไมกระโดดข้ามไม่ได้อะต้อง double กระโดดเหรอ double กระโดดจริงๆด้วย
พี่รู้จักพวกนี้รู้ได้ไงว่ามันต้องเรียกว่าบัตรเดิมตะกระโดด บัตรเดิมบัตรเดิมมาจากไหน
พี่เก่งไงน้องๆอ่ะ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  อ่ะรอเร่งนะรอก่อนสิรอเขาก่อนสิเขายังรอเราเลย
แล้วเนี่ย
เขายังรอเราเลยทำไมเราไม่รอเขา เขาจะได้มีแรงบันดาลใจในการกระโดดไง เพราะว่าเราเป็นคนสวยที่รอเขาไง ถูกปะ
เขา
ใช่ใช่เราต้องรอหินใช่ไหมรอหินมา
กันนะ
รอหินมา แล้วพอหินแล้วเออเออ
นี่
อ๋อเราเราก็อยู่ที่ของเราไง มันก็อยู่ที่ของมันไง
มันมาเราให้ขึ้นพร้อมกัน เอ้าไปได้ไงวะ ผู้นี้ภาพหมอนหนูผู้นี้เดินมาลาวาได้
จริงเหรอ
อืมจริงเพราะว่าตอนนั้นผู้สับผู้นี้มันอยากเดินดินแต่ของหนูสลับอันนี้นะ
เอือ น้องอุ้มตุยอีกแล้วเหรอ
ตุ้ยบ่อยมาก
รอพี่ด้วยพี่กำลังไป
โอ้ไม่พูดเลยฉันก็ตุ้ยเหมือนฉันแหละ อุ้ยตก
โอ้เราต้องข้ามอีกเยอะอยู่นะเนี่ย ข้ามอีกหลายด่านอยู่นะเนี่ย ไหนบอกว่าจะข้ามกันอย่างง่ายๆ
ใครใครคนต่อไปเป็นใคร
เอื้อ ตอนแรกนึกว่าจะง่ายกว่านี้ซะอีกอ่ะ
โอ้ยคนนี้หนู อันนี้มันก็หมายไม่ได้มันติดกันเลยนะพวกนี้มันห่างกันเลยนะอันที่สองอ่ะพวกนี้
เอออันที่สองห่างกันมากเลยอ่ะ เราจะไปได้ยังไงวะเนี่ย
เออหนูยังไปไม่ได้อ่ะเห็นไหมหนูอยู่กับน้องแฟนคลับสุดหล่อคนเนี้ย
เออผ่านมาแล้วผ่านมาแล้ว
ผ่านได้ไงวะอย่างยากเลย ถามจริงผ่านมาได้ไงก่อนยากเธอยาก ฉันพูดคำเดียวโคตร
รอรอก่อนรออันต่อไปมา
ยาก กรี๊ดผ่านแล้วจ้าสาว
ผ่านมาแล้วค่ะ สาวผ่านมาเหมือนกันจ้า ขอเก็บเหรียญก่อนฟาร์บได้แล้ว
อันต่อสาม
อันนี้เราต้องมาเปิดสวิตช์ตรงนี้ปะ
ก็ใช่ไง
โอเค กดแล้ว
เอ้าหนูกดไม่ได้อ่ะ
กดแล้วก็เปิดมาแล้วนะ
มันต้องสโลอุ้ยใครอยู่ตรงหน้าเรา
อ่ะอุมี่รอก่อนสิ
เจ็บมั้ยเนี่ยหนูโดนนี้เนี่ยวะ
โดนอะไร
โดนไอ้นี่โดนมันหนีกันนั่นแหละ ไอ้อะไรไม่รู้มันหนีบหนูจำได้ป่าวที่หนีบ
ไออะไร ไออะไร
อันนี้ที่มันเป็นที่ดักหนูอ่ะหนีบอันนั้นอ่ะ
อ่า
หนูโดนอ่ะเลือดลดเลย
อ่าฮะ
แต่หนูลดไปแค่ศูนย์ศูนย์เปอร์เซ็นต์คือไม่โดน
อะไรวะ
<laughs> เหลือเล่นมันโดนหนูอยู่นิดนึงนี่
พูดไปพูดมา เอ้าทำไมน้องอุ้ม เอ้า เมื่อกี้น้องอุ้มตุยแตกอะ
เมื่อกี้หนูกระโดด
เอ้า
ทางมรณะจะสาว
ไม่ใช่ มันก็ไปได้ทุกทางนั่นแหละ แต่ประเด็นเราห้ามตก ไอ้นั่นไง
เอาเห็นไหมบอกว่าเป็นทางมรณะ
ขอเหรียญหน่อย เก็บเหรียญก่อนเมื่อกี้
ไม่ฟังเขาเลยว่าผมเป็นทางมรณะนี่ก็เดินมาดิตกไปเลย
นี่ไงน้องอุ้มมี่กำลังรอน้องอุ้มมี่อยู่นะ ฉันรอเธออยู่นะจ๊ะ
ทางมรณะเยอะมากเลยอ่ะ
เพื่อเธอจะเอือ
แม่บอกแล้วเป็นทางมรณะไม่ฟัง <laughs>
เมื่อกี้พี่ไปฝั่งไหนนะ ฝั่งนี้ปะ
มันนี่ไป
ไม่ใช่
หือตุยตามพวกนี้ไป
ไปฝั่งนี้ อ่า พี่มาฝั่งนี้ มาแล้วไม่ต้อง
โอ้ยตก
ไม่ต้องตุยตามพี่หรอกเดี๋ยวพี่
หนูตุยไปแล้ว โห
ตรงกลาง
สูง
อุ้มมี่มา ตามพี่มา
อะไรจะพูดเลยเธออ่ะ
เอาพี่รอหนูอยู่เนี่ย
ก็ใช่ไงแล้วทำไมเธอต้องทำให้ฉันเป็นหนึ่งนี้อ่ะเข้าไปทางไหน
ตรงกลาง
กลางกลางกลาง
ตรงกลางเลย เดินมาตรงกลางเลย
อ่ะต่อไปทางอะไรโอ้
อ่ะ ต่อไปทางไหน ให้น้อง เอฟ ซี บอกดีไหม
คุณน้องซี่เก่งวะ
โอเค โอ้ยน้องพาเราไปได้
ว้าวเว้ย
สุดยอดเจ๋ง
ตุยหนูตุยหนูตุยหนูหนูตุย หนูตุย รอ นี่สุดสวยสอิ๋วกิ้ว
โอเค
ไหน
อุ๊ย อันนี้คืออะไรวะ
ว้าวจะเข้าไปทำไมแล้วก็ตกมาเร็วๆไม่ใช่ตก
<laughs> มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า
ไม่ได้แล้วจ้าโดนอาวุธไปเลย
ขึ้นไปเหรอ มันมีสองฝั่ง ขึ้นไปฝั่งไหนดี บันไดไหน
อุ้ยมันก็ทางเดียวกันนั่นแหละ
จริงเหรอ
เออ
โอ้เราจะทำบันไดมาสองฝั่งทำไมล่ะเนี่ย
ทำเพื่อโอกาสลุ้น
ไม่เขาจะทำมาให้เราลุ้นเฉยๆนี่แหละ แล้วเราก็ลุ้นไง
เราก็ลุ้นตัดแขนเขานะโง่โง่จริง
ใคร ใคร ใครโง่
คนนี้
ไม่ใช่
น้องแฟนคลับ
<laughs> ไม่ใช่
น้องอุ้ม
อย่าว่าน้อง
น้องน้องน้องอุ้ม
น้องอุ้ม <laughs> แน่นอน เอออะกำลังเดิน กำลังกระโดดมาแล้วน้องอุ้มอีกอันเดียว อีกอันเดียว ยูเก่งมาก เก่งมาก โอเค ต่อไปเราไปที่ไหน เราต้องเข้าท่อมาฝั่งนี้หรือ
พ่อ
เออ อุ้มมี่มาเร็ว
มาแล้วหนูมาแล้วอุ้ยเป็นไม้ตลอดเลยพวกนี้ไม่เข้าใจ
อะไรอะ
มันเป็นไม้อะมันไม่ใช่สีชมพู
สีชมพูอะไรไม่ใช่บาร์บี้ซะหน่อย
ก็นี่มันเจ้าหญิงบาร์บี้
อุ้ยจะตกอีกแล้วเหรอ เขาจะตกกันอีกแล้วเหรอ อุ้ยตกอีกแล้ว อุ้ยทำไม โอ้โห โอ้โห ระวังเด้อ
อ้าว อะไรหนูมนมากเลยหนู
เฮ้ย เมื่อกี้พี่ไม่เห็นเลยว่ามันคืออะไร
ใช่เหมือนกันอุ้ย
อยู่ดีเฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย รอก่อน รอจังหวะ รอจังหวะ
ไป
โอเค
แล้วก็ไป อันต่อไป แล้วก็ไป อ่ะน้องน้องน้องพี่แต่น้องพี่กลัวมากเลยค่ะน้อยน้อยน้อยหนูกลัว
อย่ามา
อ๋อ คือแบบอะไร
เอ้า เดินผ่านมาได้เลยนะ
เออ เราไม่เราเดินผ่านแล้วหรือเปล่าเธอเพราะว่า
เอ้ย แล้วตกใจเบิร์ด เอามาเร็วน้องๆ
เบิร์ดอะไร
อุ๊ยดีจังวันนี้มีน้อง เอฟ ซี มาเล่นด้วย
ทุกครั้ง มีเวลาที่เสร็จแล้วมั้งนะ
อ๋อ มันมีบันไดเหรอ พี่ไม่เห็นเลยนะเนี่ย
มันมีตั้งนานแล้ว
อุ๊ย สูงมาก สูงมาก ก๊อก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  โอเค ขึ้นมาแล้ว โอ้ ทำไม ตัวเองไปก่อนพี่ พี่ไม่เคยบ่นเลยที พี่ไปก่อนเนี่ยบ่นจัง
<laughs> อะไรก็เขาทำได้ก็เมื่อกี้เขาทำไม่ได้
รอพี่หน่อยสิ ไป
อืม น้องก็โดดตรงตามมาด้วยน้องน้องน้องจะกระโดดลงมาทำไร ที่บอกให้เดินอย่ากระโดดเดี๋ยวมันตก วันนี้น้องน้องแฟนคลับเหรอ
เออ ก็ไปด้วยกันนี่แหละ
ไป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 ทางนู้นกันเออคุณนี่ระวังนะเดี๋ยวตกโอ้
อ้าว เออพี่พี่ไม่ได้ดูเลยว่ามันจะมีทางให้เราตก
อือหือประสาท
เปิดประตู
เปิดประตู
เปิดประตู เปิดออกดูว่ามีอะไร
เฮ้ยมันคืออะไรทุกคน
พี่บอกให้เดินตามเข็มนาฬิกาตามปกตินั่นแหละ
กลัวไม่มันเป็นดาบไม่ใช่เข็มนาฬิตา
นาฬิตา
นาฬิตา
โอเคมาแล้วไป
ลำบากที่มันมุ้ยคุณหนูให้สิบนะ
น้องน้องน้องคนนี้ชื่ออะไรอ่ะ
น้องโป๊ก
ถ้าน้องดูคลิปวิดีโอเราอยู่เนี่ย เอ่อ คอมเมนต์ด้วยนะ ชื่อตัวเองด้วยนะ รายงานตัวด้วย โอเคเปล่า
ใช่เพราะพี่อยากรู้จักน้อง
ชื่ออะไร น้องชื่ออะไร เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ
โอ้ยอะไรมันเป็นแบบนี้
อ้าว
คุณนี่จับลูกรักคุณนี่ไม่ได้เหรอ
ดื่มเลยเหรอ
ไอตัวกระโดดที่มันที่มันไอเนี้ยกระโดดเร็วๆจำได้ป่ะลูกรักคุณนี่เลยอ่ะ
ดื่มแล้วทำไง
มันก็จะวิ่งเร็วไงล่ะย่าเอาลืมไปดื่ม
มาแล้ว
ดื่มสุด
ดื่มแล้วลอยได้ เจ๋งอ่ะ เอือ
โดดยังสูงเลยทุกคน
อุ้ยมี่ทำไมน้องออกแมปอะ
ไม่รู้น้องคงจะออกเพราะว่าไม่ค่อยชอบอะไรมั้งไม่งั้นแม่ก็เรียกไปอาบน้ำอ่ะ
บ้า ไม่ใช่น้องแซนสักหน่อย
อ่ะ
พี่จะผ่านด่านนี้ไปให้ได้ น้องอุ้มเชื่อพี่ไหม
ผ่านไม่ได้หรอก
อุ้ยเราใกล้แล้วนะ ใกล้แล้วนะใกล้ผ่านแล้วนะ
จริงเหรอ เอ้ามันไม่ช่วยหนูอ่ะ
เอื้อ โอ้
สม
พี่ตุยแล้วลูก
น้ำแน่พอเร็วใช่ไหมพี่พอเร็วปุ๊บก็ตก
ใช่
วู้มันนี่น้องแฟนคลับคนที่คนนี้บอกว่านี่ไงน้องแฟนคลับกลับมาแล้วเนี่ยน้องเนี่ยน้องกลับมาแล้วพวกนี้
ใคร
น้องแฟนคลับที่นี่ที่หนูบอกว่าน้องออกแบบไปแล้วจำได้บ้านน้องกลับมาแล้ว
หรอ
ไปกระโดดเลยเอ้า กูก็กระโดดเร็ว
น้องอุ้มมี่หัวร้อนจัง <laughs> พี่มาแล้วพี่มาแล้ว
กระโดดเร็วอะไรเร็วพวกนี้ก็ทำให้หน่อยสิคะเกิดน้องอุ้มยังเล่นไม่ได้อยู่น้องอุ้มก็จะมีสิทธิ์ที่จะได้ไม่ได้เล่นเกมนี้อุ้มแค่จะพาเป็นเพื่อนผู้นี้นะครับถ้าเกิดน้องอุ้มยังไม่ผ่านเนาะเพราะว่า
ใช่
ใช่เราครูตกลงกันแล้วนะคะทุกคน เสียใจไหมวะเนี่ย
เสียใจ
เกมนี้น้องอุ้มพูดเลยนะยากมากเลย อุ้มก็เลยคิดว่าเอ้ยไม่ได้แบบพวกคิดว่ายังดีกว่าอีก <laughs>
ถ้าแบบบุ๊คเคเว่นจะได้เล่นกับน้องอุ้มนานๆเลย
ใช่วันอุ้มจัดเล่นพี่สือเพราะว่าน้องอุ้มเนี่ยเป็นเด็กแบบคนที่แบบชอบเล่นละครเนี่ยพอได้ number one เลยนะคะแต่ผู้นี้เนี่ยสำหรับคนที่แบบ แบบมันที่แบบสยองสยอง <laughs> นี่ผู้ที่ชอบผีแบบพวกผีอะน่ากลัว
อ่า เออ ให้พี่ผ่านด่านนี้ไปก่อนลูก พี่ไม่ชอบอันนี้ที่สุดเลย
ใช่หนูไม่เห็นกันคือแบบ
Obby แล้วก็เร็วๆด้วยอ่ะ Obby ธรรมดาก็ยากอยู่แล้วนะ
แต่ก่อนน้องอุ้มก็ชอบนะทุกคนแต่ทำไมตอนนี้อุ้มไม่รู้มันทำไมไม่ชอบแล้ว
Obby ปกติก็ยากอยู่แล้วอ่ะ อันนี้ยังมา
ใช่
obby แล้วก็ลอยอีกอ่ะ โอ้น้องๆรอพี่อยู่เลยนะสองคนเนี้ย
สรุปว่าพวกนี้ก็
อุ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ ถ้าน้องดูคลิปนี้น้องรายงานตัวด้วยนะ น้องน้องสองคนน่ะ เอาทำไมมันยังเร็วอยู่เลยอ่ะเอาช้าแล้วช้าแล้ว ปกติแล้วนะ
วันนี้ไปพูดนะ
พี่ขอกลับไปเอาเงินก่อนชับ
สรุปนะค่ะ
โอเค เขากำลังขึ้น
ทุกคนดูจากดาวนี่คือจะร้อง
เขากำลังขึ้นไปแล้ว
ทำไมวันนี้
น้องอุ้มไม่ได้มากับเราด้วยเสียใจบุยบุย
บุยบุยไม่
เสียใจเกินปุยมุย
เกินไปปุย
โอเค น้องอุ้มไม่มานะคะ อุ้ยเสียใจอ่ะ
น้องอุ้มไม่มานะพ่อ
ต้องไปไหนเราต้องไปไหน
แล้วต้องไปไหนแล้วต้องไปไหนแล้วต้องไปไหน
อ่า ต้องลงมาตรงนี้เหรอ เป็นอีกแบบหนึ่งที่น้องอุ้มไม่ได้มากับเราอีกแล้วนะคะ
มีกี่แมตช์แล้วที่เราไม่ได้มาเล่น
ก็กลายเป็นว่าพี่มาประจนภัยกับน้องแฟนคลับสองคน น้องแฟนคลับผู้หญิงคนนี้กับน้องแฟนคลับผู้ชายคนนี้นะคะ
แล้วมีผู้หญิงสองมีผู้ชายหนึ่ง
ใช่ ถ้าอุ๊ย
แล้วทำ
เรามีปืนแล้ว เรามีปืนแล้ว
เตรียมฆ่าเจ้าหญิง
หมายความว่าเรากำลังจะจัดการเจ้าหญิงอ้าโห
จะบอกนะว่า
วิ่ง วิ่งวิ่งมาทางนี้เลยเหรอคะ วิ่งมาทางนี้เลยเหรอคะ โอ้โห โอ้โห อย่านะ อย่านะ อย่านะ
เขาจะเขาจะจับผู้เป็นผัวหรือเปล่า
อย่านะ เอ้ย แก แกจะไปไหน ตามมาเลย ฉันจะมาจับแกไปทำหมูปิ้งไอ้แกจะบ้าเหรอ ฉันไม่ใช่หมู จะมาจับฉันเป็นหมูปิ้งได้ยังไงล่ะจ๊ะ นี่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 ฉันจะยิงแกฉันจะยิงแกฉันจะยิงแก เฮ้ย มาเลย มาเลย
เลยจับเขาไป
ฉันน่ะเป็นเจ้าหญิงแห่งเมืองนี้ ไม่มีใครจะมาจัดการฉันได้ ไม่มีทาง ไม่มีทาง ฉันนี่แหละคือเจ้าหญิงตัวจริง
แกต้องใช้ที่กินของฉัน
ไม่ใช่ไม่ใช่ แกไม่ใช่เจ้าหญิงตัวจริงสักหน่อย เจ้าหญิงตัวจริงอ่ะยัง
ใช่
เจ้าหญิงตัวจริงหายไปไหนก็ไม่รู้
ใช่หน้าเหี่ยวแกจะเป็นอะไรได้ก็หนักมนุษย์ป้าข้างบ้านฉันนั่นแหละ
ใช่ใช่ เราอ่ะ แปลว่าเราอ่ะต้องไปตามหาเจ้าหญิงตัวจริงหรือเปล่า
เอ้ยไม่มั่นใจดิสิ่งตัวจริงอาจจะอยู่ในเมืองอื่นก็ได้
เจ้าหญิงตัวจริงอยู่ที่ไหน
ไปตามหา
<gasps> เจ้าหญิงตัวจริงอยู่ที่ไหน
คือบอกเลยว่าเจ้าหญิงไม่มีตัวตน
ไม่มี
อยู่ไม่
หมายความว่า
นี่นั่นเป็น
คนเมื่อกี้คือใคร
เจ้าหญิงตัวจริง
เจ้าหญิงตัวปลอม พี่ได้น้ำขวดนี้มา ดื่ม ดื่มแล้วอะไร
แล้วก็ไม่มีอะไร
ดื่มแล้วก็ไม่มีอะไรนะ
ดื่มแล้วก็นี่ไงตัวละครนี่สวยมากเลยดูดิแต่งตัวเลยแต่งตัวมัน
ฟับ
ฉันคือเจ้าหญิง ดูสิ
ไม่แล้วล่ะ พี่ว่ามันไม่ใช่เจ้าหญิงแล้ว โอเคค่ะน้องๆสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะคะ พี่นุ่นกับน้องอุ้มก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าใครชอบคลิปวิดีโอในวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปวิดีโอต่อไปด้วยนะคะสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ
บ๊ายบายค่ะทุกคนวันนี้น้องอุ้มไม่มาเล่นด้วยเลยเนาะ